สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกคนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ยายติ๊กก็มาถึงที่เขาพลึงนะคะ มาถึงเขาพลึง บรรยากาศดีๆ ตาอ๋อยเลยว่าแวะกินข้าวบ่เฮาว่าซั่น ไปกินข้าวก่อนค่ะทุกคน มันจะมีสามสี่ร้านนะคะพี่น้องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามร้าน กินเป็น กินอะไรอะตอย เอาน้ำตกนี่เพียงมีอันนี้เนาะ นี่ฝั่งนี้สวย อันนี้ เฮ้ย เฮาเอาเป็นอันอาหารตามสั่งหรอบ่ ด่วนๆ
ตามสั่ง
ค่ะ เอา เจ้าหยัง กะเพรา
ข้าวผัดก็ได้ ข้าวผัดหมูก็ได้
ข้าวผัดหมูค่ะ หนึ่ง ข้าวผัดหมู ของพี่เอากะเพราหมึก
ไข่ดาวไหมคะ
ไม่ค่ะ วันนี้ไม่มีหมอกนะคะ เพราะว่ามันบ่ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นฝนตกใหม่ๆนี่ หมอกงามๆเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มาค่ะทุกคน วันนี้ยายติ๊กกับตาอ๋อยแวะกินข้าวอยู่ที่เขาพลึงนะคะ ทุกคนค่ะ เขาพลึงอยู่ระหว่างจังหวัดแพร่กับอุตรดิตถ์นะคะ ทุกคน เขาพลึง บรรยากาศดีดี เสียอย่างเดียววันนี้ไม่มีหมอกค่ะทุกคน ถ้ามีหมอกนะ สวยมากเลย มาค่ะทุกคน มากินข้าวนำกัน ยายติ๊กก็ได้กะเพราปลาหมึกนะคะ แวะกินข้าวระหว่างทางค่ะทุกคน ซูมดู อร่อย กินข้าวท่ามกลางหุบเขาจ้ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย แต่แม่นฝนตกแล้วหมอกเนาะ เมื่อที่เจ้าพาข่อยมาตอนที่ข่อยย่างมาผู้เดียว หมอกลงเป็นสายๆ เลยเด้ หมอกงามๆ เป็นสายเลย ลงนี่เลย มืดแน่เลยค่ะ มันย้อนแสง แต่ยายติ๊กอยากให้เห็นวิวภูเขา
เจ้าก็ต้องเจออยู่ดี เป็นเจ้าของรถ เวทไหน เวทไหน
อาหารจานด่วนจ้ะ ตาอ๋อยกินข้าวผัด เฮากินกะเพราปลาหมึกนะคะ อร่อย ตอนแรกว่าจะกินลาบก้อย ตาอ๋อยเลยว่ากินแนวด่วนๆ ก็ได้ดอก เย็นพี่น้อง เบิ่งนะ ภูเขาอยู่ข้างหลังข่อยงามงาม ตาอ๋อย ตาอ๋อยเด้อเบิ่ง งามบักคักเลยพี่น้องเอ้ย แวะกินอยู่เขาผึ้งจ้ะ กินแล้วจ้ะ วิวดี สวย สวยมากเลย
คุณครับ คุณเนี่ยนี่
บรรยากาศดีพี่น้อง เย็น
เย็นมาก
ลมเย็นครับ อิ่มแล้วจ้ะ มีโอกาสเนาะ หาเงินหาทอง พาครอบครัว พาลูกพาเต้ามาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวเหนือ ไปเที่ยวน่านเนาะ
ชมดอย
ลมเย็นดีดีจ้ะพี่น้องคะ บรรยากาศดี ถ้าผู้ใดผ่านไประหว่างอุตรดิตถ์ไปแพร่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเราไปเที่ยวน่านเราก็ต้องผ่านเส้นนี้บ่ ถ้าเราไปเที่ยวน่านเราก็ต้องผ่านเส้นนี้เนาะพี่น้อง ก็แวะที่เขาพลึงได้นะคะ เขาพลึง เขาพลึงอยู่ระหว่างจังหวัดแพร่กับพิษณุ เอ้ย จังหวัดแพร่กับอุตรดิตถ์ เป็นเขตติดต่อกันนะคะ แวะชมบรรยากาศ แวะกินข้าว พักรถ พักหยัง ก็แวะกินข้าวกินน้ำได้นะคะ พี่น้องคะ บรรยากาศดี วิวสวยนะคะทุกคน ถ้ายิ่งฝนตกมีหมอกยิ่งสวยเลย เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามากำลังใจช่องยายติ๊กเนาะค่ะ ขอบคุณจากใจนะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๊กเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย นี่วิวบักงามเลย วิว ทุกคน สะออนวิว เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย มันแดดออกแม่นบ่นี่ แดดออกแต่มันแจ้ง เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆ กัน ที่บ่แม่ข่อย นะ
งามครับ
<laughs> แต่ไว้ว่าบ่มีข่อยงามค่ะพี่น้อง